กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูพรีวิว ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรามีโปรแกรมเปิดป้อมปราการเปิดนรกที่แอนฟิลด์นะฮะต้อนรับการเยือนของตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่นะครับ รับรองเลยครับว่าเดือดแน่นอนนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะครับมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากำลังทะยานขึ้นฟ้านะครับส่วนแอตเลติโกมาดริดกำลังสารวันเตี้ยลงนะครับสถานการณ์นั้นต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับโดยเครื่องจักรสีแดงลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยกำลังร้อนแรงถึงขีดสุดนะครับตอนนี้เดินหน้าเก็บชัยชนะสี่เกมรวดเลยนำเป็นจ่าฝูงอย่างสง่างามนะครับโอ้ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับจุดเด่นหงแดงในชุดนี้ก็คือ ดี เอ็น เอ ของผู้ชนะนะครับแล้วก็มักจะพลิกนรกกลับมาซัดประตูชัยในช่วงท้ายเกมได้อยู่เสมอนะครับแล้วก็ พกสถิติสุดโหดมาด้วยนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลยในเวทียุโรปถ้าเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นะครับก็ต้องว่าสิบสี่นัดรวดยังไม่แพ้ในแอนฟิลด์นะครับเป็นป้อมปราการโหดนะครับอ่าส่วนแอตเลติโกมาดริดนะครับตรงกันข้ามเลยนะครับกับทัพตาหมีของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่ ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างกระท่อนกระแท่นนะครับ ก็เพิ่งที่จะปลดล็อกคว้าชัยชนะนัดแรกในลีกได้หมาดๆนะครับ ก็ต้องบอกว่า แม้ถึง ฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ การคุมทัพของดิเอโกซิโมเน่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็นทีมที่มีเกมรับสุดหินเป็นทีมที่เขี้ยวนะครับชอบเก็บคลีนชีทได้ โดยสถิติในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเก็บคลีนชีทได้ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ฟอร์มปัจจุบันน่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็ไม่เหนียวแน่นเหมือนเคยนะครับนี่ก็เป็นการสบโอกาสให้ลิเวอร์พูลนะครับ ขย่มในบ้านของเราให้ได้นะครับส่วน ลิเวอร์พูลของเราก็ลุ้นด้วยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่านะครับเกมในค่ำคืนวันพุธที่จะถึงนี้นะฮะ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับลงเล่นในค่ำคืนวันที่สิบแปดกันยายนนะครับตามเวลาประเทศไทยตีสองตรงนะครับส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้ก็คือมาริโชมาเรนีนะครับจากอิตาลีนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ฟอร์มการเล่นกันก่อนนะครับ ฟอร์มนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะไปสี่เกมนะครับแล้วก็หลุดแพ้ไปเกมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการแพ้คริสตัลพาเลซนะครับในศึกชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับหลังจากนั้นเปิดพรีเมียร์ลีกมาสี่นัดรวดเลยนะครับแต่ ชนะช่วงท้ายทั้งสี่เกมเลยนะครับทำให้แฟนหงส์หัวใจเนี่ยหล่นไปอยู่ตะตุ่มกันหลายเกมนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยมองเหมือน ดี เอ็น เอ ของคนที่เป็นแชมป์เลยนะครับแต่เกมนี้เนี่ยอยากให้ชนะแบบสวยๆนะฮะชนะตั้งแต่ ต้นเกมเลยได้ไหมนะครับอย่างเช่นสกอร์นำห่าง สามศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอยาก อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างนะครับหลังจากที่หัวใจจะวายเนี่ยสี่เกมแล้วนะครับ จัดให้หน่อยนะครับในเกมเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะฮะสำหรับ หงแดงของเรานะครับส่วนฝั่งตาหมีนะครับฟอร์มก็ค่อนข้างแตกต่างนะครับฟอร์มกระท่อนกระแท่นนะครับห้าเกมหลังสุด เสมอสองเกมแพ้หนึ่งแล้วก็ ชนะสองนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะเบียร์เรไป สองศูนย์ ในศึก ลาลีกาสเปนนะครับ ต่อมานะฮะเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่ลิเวอร์พูลของเรา ตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีอยู่สองเคสนะครับเคสแรกเนี่ยก็คือต้องลุ้นนะครับว่า จะ ได้ลงเล่นไหมโดยเราต้องไปซื้อใจอาร์เนสล็อตอีกครั้งนะครับส่วนเคสที่สองเนี่ย ไม่ได้ลงเล่นแน่ๆนะครับก็คือเคอร์ติสโจนแล้วก็บาเซติกนะครับไม่มีนะครับส่วนเคสอเล็กซานเดอร์อิซักกับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับ อัปเดตกันนี้นะ โดยล่าสุดเนี่ยอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองนะเจอกับเบอร์ลี่นัดที่เราบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ หลังจบเกมไปแล้วนะครับ บอสอาร์เนสล็อตของเราก็ออกมาสัมภาษณ์ว่าเก็บไว้ยิงตามหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอีซักนะครับผมว่ามีโอกาสจะได้ลงเล่นแต่ไม่รู้ว่าจะได้เป็นตัวจริงไหมนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ติดนะ นะครับไม่ติดว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่านะครับเกมนี้ไม่ติดเลยเพราะใจผมเนี่ยอยากให้อีซักเนี่ยฟิตเต็มร้อย เปอร์เซ็นต์เสียมากกว่านะครับ มันถ้าส่งลงเล่น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเสี่ยงในการเจอกับอาการบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมยังไงก็ได้นะครับรออีกเกมถัดไปก็ได้ที่เจอเอเวอร์ตันผมก็รอได้นะครับส่วนระหว่างแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเกมล่าสุดน่วมเลยนะครับโดนเปลี่ยนตัวออก เจอเสียบนะครับที่ข้อเท้าเนี่ย นะครับข่าวล่าสุดบอกว่า ก็ฟิตสมบูรณ์ดีนะแต่ต้องมาซื้อใจอาร์เนสล็อตอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าหากแม็กก้าไม่พร้อมเนี่ยก็จะ ใส่โซโบสไลลงเล่นแทนนะครับก็จะมายืนจับคู่กับทางด้านของคาเฟนแบกเลยนะครับนี่คือความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้าง full team มากกว่าทางฝั่งของตามีนะครับ เราตัดภาพมาที่ทางฝั่งตามีแอตเลติโกมาดริดนะครับฟอร์มไม่ดีช่วงนี้ก็เป็นผลมาจากขาดตัวหลักด้วยนะฮะ ดู list รายชื่อบาดเจ็บเนี่ยมีถึงเจ็ดคนเลยนะครับไล่ตั้งแต่อเล็กซ์ บาเอน่านะครับบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับ เดวิดแฮงโก้นะครับก็ บาดเจ็บข้อเท้าพลิกนะครับ โฮเซ่คิมิเนสนะครับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับ ส่วนตัวหลักเลยนะฮะนั่นก็คือจูเลียนอาวาเรสนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับหลังจากนัดที่ชนะเบียริลนะครับมีอาการบาดเจ็บเข่านะครับอ่า ตรงนี้เนี่ยในสื่อของสเปนตีข่าวว่าบาดเจ็บนะครับยังไม่ใช่อาการบาดเจ็บหนักนะครับฉะนั้นมีโอกาสที่ อัลวาเรสอาจจะฟิตทันนะครับอาจจะได้ลงเล่นก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ลงเล่นพวกเขาก็ยังมีความน่ากลัวนั่นก็คืออองตวงกรีซมันอยู่นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าหากอัลวาเรสไม่ได้ลงเล่นนะครับ เราก็ จะ เป็นข่าวดีของเราเลยนะครับฉะนั้นก็มาลุ้นกันแต่สื่อของสเปนบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่มีอาการบาดเจ็บก็คือนิโคลัสกอนซาเลสนะครับมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็มีโรบินเลอเนมองส์นะครับบาดเจ็บที่หลังนะครับแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นติโก้อาร์มันดานะครับ ไม่สบายนะครับป่วยนะครับนี่คือ list รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของ แอตเลติโกมาดริดนะครับก็ทำให้ดิเอโกซิโมโอเน่นะครับมีปัญหาในการจัดทัพนะครับ อ่านี่คือความพร้อมของทั้งสองทีมนะฮะ ต่อมาเรามาดูเรื่องของสถิติ head to head กันหน่อยนะครับ เจอกันนะครับ ห้าครั้งเนี่ยสูสีเลยนะครับแบ่งกันชนะคนละสองครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับ โดยช่วงหลังๆเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลของเราทำได้ดีกว่านะครับเมื่อเจอกันล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลก็เปิดแอนฟิลด์เอาชนะไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็บุกไปเอาชนะนะครับ สามสอง นะครับอ่า ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่า นี่คือสถิติที่เจอกันนะครับช่วงหลังเราได้ดีทำได้ดีกว่านะครับ ต่อมาเรามาดู line up ที่คาดการณ์ว่าจะใช้ลงสนามทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่ลิเวอร์พูลของเรานะครับ บอสอาร์เนอร์สล็อตจะจัดทัพอย่างไรท่านผู้ชม โดยลิเวอร์พูลของเราก็จะมาภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับอ่า ก็ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ line up นี้เนี่ยผมได้นำข้อมูลมาจาก WhoScored นะครับ ที่เขาอัปเดตให้ล่าสุดเลยนะครับยัง คงจะต้องมาลุ้นกันในช่วงก่อนเกมนะครับหรือพรุ่งนี้อาจจะ มีความแตกต่างออกไปนะครับแต่เราก็ดูไว้เพื่ออ่าเป็นแนวทางว่าอาจจะตัดทับแบบนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ผมคาดว่า อ่า ตรงนี้น่าจะ ผิดไปนิดนึงนะฮะนั่นก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นอลิซงเบเกอร์ได้ลงเป็นมือหนึ่งนะครับแต่สื่อ WhoScored ให้ จอร์จี้มามาร์ดาชิวลี่นะครับให้ลงเล่นเป็นมือหนึ่งแทนนะครับตรงนี้เนี่ย คืออยากจะบอกว่าอาลีซงเนี่ยคือเขาโชว์ฟอร์มดีมาตลอดเลยสี่เกมแรกที่เรา เอาชนะในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับแต่สื่อของ WhoScored เขาอาจจะมองว่าอาจจะเป็นโอกาสของมามาดาชิวลี่นะครับก็มีโอกาสนะครับตรงนี้ผมไม่ติดนะจะเป็นใครก็ได้นะครับเพราะ ดาชิวิลี่นี่ก็ถือว่าเหนียวเหมือนกันนะครับแต่ผมคิด นะครับว่า มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับเพราะอาริซงนั้น ทั้งประสบการณ์ทั้งความเหนียวนะมัน มันไม่สามารถหาใครที่จะมาแทนตรงนี้ได้นะครับอ่าฉะนั้นตรงนี้ผมผมมองในมุมมองผมว่าน่าจะเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับอ่ะส่วนแนวรับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับอย่างเช่นตำแหน่ง ฟูลแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับ เพราะ ล่าสุดเนี่ยเคอร์เกสเนี่ยเขาดูแล้วยังยังปรับตัวยังไม่ได้เลยนะครับเกมที่เจอกับเบอร์ลี่นะครับที่เราบุกไปชนะก็ อ่า ไปพุ่งล้มแล้วโดนใบเหลืองนะครับ ทำทำให้โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับแต่ฟอร์มการเล่นในนัดเจอเบอร์ลี่ก็ ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ พอหลังจากเปลี่ยนเขาออกแล้วเปลี่ยนล็อบโบลงมานะครับเกมวูบวาบน่ากลัวขึ้นทางด้านซ้ายนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมอ่านอ่านไว้เลยอ่านเกมไว้เลยว่าบอสอาร์เนอร์น่าจะ ใช้ประสบการณ์ของล็อบโบนะครับแล้วก็ ความ เข้าใจเกมที่มีมากกว่าเคอร์เกต น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายนะครับเพราะล่าสุดล็อบโบเนี่ยไปลงเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์และโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะครับฟิตเต็มถังแล้ว ล่าสุดก็ออกมาประกาศเลยว่า ตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายขอทวงตำแหน่งคืนจากเคอร์เกตนะครับฉะนั้นล็อบโบน่าจะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง ค่อนข้างมากเลยนะฮะ ขยับมาที่แนวรับก็มีเวอร์กิลฟันไดแล้วก็โกนาเต้นะครับก็คงเป็นคู่นี้แหละนะครับส่วนโจโกเมสก็ คอย standby เอาไว้นะครับเผื่อสองคนนี้คนใด เหนื่อยหรือว่าบาดเจ็บนะครับจะได้เสียบแทนเลยนะครับส่วนด้านขวานะครับ ฟูลแบ็กขวาน่าจะเป็นฟิมปงนะเพราะนัดที่แล้วเนี่ย โดนเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงท้ายแล้วก็สร้างความแตกต่างได้เลยนะครับแล้วเป็นคนที่เปิดจากริมเส้นทางด้านขวาเนี่ย ไปแฮนด์บอลนะครับของ ฮันนิบาลเมดบรีนักเตะเบอร์ลี่นะครับแล้วเราได้จุดโทษในช่วงนาทีบาปนะครับเก้าสิบห้า แล้ว พอดีกับช่วงที่เขาฟิตแล้วนะครับฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็น ฟิมปงค่อนข้างแน่ส่วนคอนเนอร์บาร์ลี่นะครับน่าจะหลุด ออกไปเป็นตัวสำรองนะครับแล้วโซโบสไลจะขยับไปที่ตรงกลางแทนนะครับอ่าโซโบสไลก็ น่าจะได้มีโอกาสลงเล่นในตำแหน่งกองกลางที่เขาถนัดนะครับตรงนี้เนี่ยฟิมปงน่าจะได้ออกสตาร์ทแน่ๆนะครับหนึ่งแหละผมมองตรงที่เรื่องของ ประสบการณ์นะครับเขาเขาลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา ค่อนข้างมีประสบการณ์กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วน คอนเนอร์แบลลี่ยังประสบการณ์น้อยอยู่นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อ่ะขยับไปที่ตรงกลางนะครับ บูสกอร์ให้แม็กอลิสเตอร์ลงเล่น เป็นตัวจริงจับคู่กับการเป็นแบกนะครับอันนี้ผมไม่ติดนะนะครับถ้าหาก แม็กอลิสเตอร์ไม่พร้อมก็จะเป็นโซบอสไลน์นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากแม็กอลิสเตอร์นะครับลงเล่น งานมันก็เลยจะไปเข้าโซโบโซโบสไลนะครับอาจจะได้หลุดไปเป็นตัวสำรองนะครับแต่ผมว่า ชั่วโมงนี้ drop โซโบสไลลำบากนะครับเพราะเขาฟอร์มโหดเหลือเกินนะครับแล้วลงเล่น ในศึกพรีเมียร์ลีกสี่เกมเนี่ยเขาก็ลงเล่นเก้าสิบนาทีเกือบทุกเกมเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องมาตามลุ้นกันนะครับผมตอบไม่ได้ว่า โซโบจะเป็นตัวสำรองไหมแฟนๆลองคิดดูนะครับถ้าโซโบเป็นตัวสำรองเนี่ยมันน่าเสียดายนะครับเพราะว่าโซโบเนี่ย ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับ อ่ะในตำแหน่งกองกลางนะครับ ส่วนแนวรุกนะครับผมก็ ค่อนข้างตกใจนะในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ บูสกอร์ใส่ชื่อเคียซ่าลงเลยนะครับลงเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเคียซ่าไม่มีชื่อนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะ บอสอาร์เนสล็อตเนี่ยเขาตัดชื่อออกเพื่อให้เอ็นคูโมฮานะครับนะครับติดเข้ามาแทนนะครับ แต่ ข่าวทางฝั่งของพอจอยเนี่ยก็ออกมา confirm นะครับว่าเคียซ่านั้น ยังมีโอกาสนะครับที่จะติดที่ยังมีชื่อติดทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แต่นัดนี้คงไม่ทันนะครับจะมีชื่อติดทีมนะครับ ในรอบที่สองนะครับเพราะว่าเผื่อ มีนักเตะคนใดบาดเจ็บแล้วเอาเคียซ่าเข้าไปแทนได้นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ปีกซ้ายเนี่ยไม่มีเคียซ่านะครับให้แฟนๆลืมไปเลยนะครับนัดนี้ไม่ไม่น่าจะมี น่าจะเป็น นักเตะคนเดิมนะครับนั่นก็คือโคดี้กัปโปทางด้านซ้ายนะครับ ถ้ากัปโปนะครับ ลงเล่นแล้วโชว์ฟอร์มไม่ดีหรือว่าเล่นไม่ออกก็จะเป็นหน้าที่ของเอ็นคูโมฮานะครับที่มีชื่อแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับตรงนี้ ต้องบอกแฟนๆนะครับว่าไม่ใช่เคียซ่านะครับจะเป็นหน้าที่ของกัตโปนะฮะแล้วก็เอ็นคูโมฮาก็มีลุ้นนะครับ ขยับมาที่ กองกลางตัวรุกนะครับแน่นอนเป็นฟลอเรนเวียตนะครับตอนนี้กำลัง หาจุดที่จะ พลิกให้เขากลับมาเป็นคนเดิมให้ได้นะครับเกมนี้มีโอกาสนะครับแต่ว่าก็เจอ บอลหนักๆอย่าง ตามนี้แอตเลติโกมาดริดนะครับอ่ะแต่ว่ายังไงผมก็ยังมองว่าเวียตน่าจะเป็นตัวจริงค่อนข้างแน่นะครับส่วนด้านขวาเป็นซาร่าอยู่แล้วนะครับไม่มีใครแทนได้นะครับส่วนหน้าเป้านะครับบูสกอร์เขาเชื่อใจฮูโก้เอเกติเก้นะครับให้ลงเล่นเลยเป็นตัวจริงนะครับส่วนอีซักนั้น ผมว่าได้ลงแน่ๆแหละนะครับอาจจะได้ลงช่วงครึ่งหลังนะครับเดี๋ยวดูว่า โมเมนตัมในเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเจาะเข้าหรือไม่อีซักได้ลงแน่นะครับเอาเป็นว่าผมไม่ติดนะใครลงก่อนก็ได้นะครับหรือจะเอาเอเกติเก้เนี่ยไปเล่นทางด้านซ้ายเลยนะครับแล้วก็อีซักลงเล่นหน้าเป้าก็มีโอกาสนะครับอ่า นี่คือคาดการณ์ line up ของลิเวอร์พูลนะครับ ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับอ่ะเรามาดูทางฝั่งของตาหมีแอตเลติโกมาดริดกันหน่อย ก็จะมาภายใต้ระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอ่า รูปแบบการเล่นที่ เน้นการนะครับตั้งรับของ ดิโก้ซิโมโอเน่นะครับก็ต้องว่า คือด้วยรูปทรงบอลนะครับเหนียวแน่นแล้วก็ ชอบอาศัยการโต้กลับนะครับก็จะมาภายใต้ระบบ สี่ สี่ สอง โดยวูสกอร์ก็ยังคงเชื่อว่าฮูเลียน อัลวาเรสนะครับจูเลียน อัลวาเรสเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นนะครับ จับคู่กับอองตวงกริสมันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันหน่อยเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูนะครับเป็นยานโอบลักนะครับกองหลังสี่คนก็จะมีทางด้านของมาร์กอสยอเรนเต้นะครับ ฟูลแบ็กขวานะครับเซนเตอร์ก็จะใช้ ชาบี้กาลันนะครับจับคู่กับทางด้านของเคมองลองเล่นะครับกาลันนะฮะจับคู่กับลองเล่ส่วนตรงกลางก็จะมีทางด้านของ จูลีอาโนซิโมโอเน่นะครับ ก็ตรงกลางก็จะเป็น ทางฝั่งของโคเก้นะครับจับคู่กับทางด้านของ บาริออสนะครับ สายสุดเลยก็จะเป็นทางด้านของนิโกกอนซาเลสนะครับถ้าหาก สละอาการบาดเจ็บฟิตทันก็จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยส่วนแนวรุกก็เป็นอัลวาเรสจับคู่กับอองตวงกริสมันนะครับ ถ้าดูจาก line up นี้ก็เป็นชุดใหญ่เลยนะ <laughs> ก็เป็นชุดที่น่ากลัวเลยนะครับอัลวาเรสจับคู่กับกริสมันเราก็ต้องมาดูในช่วงพรุ่งนี้แหละนะครับน่าจะชัดเจนว่าอัลวาเรสจะ หายทันหรือเปล่านะครับแต่สื่อของสเปนเนี่ยเขาบอก ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับภาวนาว่าให้อัลวาเรสอย่าฟิตทันเลยนะครับแต่พอถึงเวลาจริงๆก็ พอเกมจะเริ่มต้นก็โอ้โหวิ่งปลอเลยนะครับฟิตทันทุกรายนะ <laughs> นี่คือ line up ที่คาดการณ์นะครับของทั้งสองทีมนะครับ ลิเวอร์พูลและแอตเลติโกมาดริดนะครับต่อมาเรามาดูบทวิเคราะห์คู่นี้กันหน่อยนะครับต้องฝั่งวูสกอร์นะครับให้ลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะครับลิเวอร์พูลเป็นต่อแน่นอนนะครับเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็ ใน การเสริมทัพมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเชื่อนะถ้ามีอิซัก นัดนี้เนี่ยลิเวอร์พูล น่าจะ เอาชนะได้ไม่ยากนะนะครับแต่ต้องดูในเรื่องของการจัดทัพอีกทีหนึ่งนะครับวูสกอร์ให้ชนะ สองศูนย์ ส่วนราคานะครับไม่แนะนำให้เล่นการพนันไม่ส่งเสริมนะครับแต่ให้ดูไว้ว่า แนวโน้มตอนนี้นะราคา ลิเวอร์พูลชนะเนี่ยจ่ายแค่ หนึ่งจุดห้าแปด นะครับมันจ่ายน้อยนะครับส่วน สกอร์สูงเนี่ย สองจุดห้า ขึ้นเนี่ยจ่ายแค่ สองจุดสองเจ็ด นะครับ แล้วก็ชนะ สองศูนย์ จ่าย แปด นะครับ ราคาต้องบอกว่าจ่าย ในฝั่งลิเวอร์พูลชนะแค่ หนึ่งจุดห้าแปด คือมันน้อยนะครับก็ทุกๆสำนักแล้วมองลิเวอร์พูลจะชนะนะครับโดยวูสกอร์ให้ลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ นะครับอ่านี่ทางฝั่งของวูสกอร์นะครับส่วนแอดมินเม้งนะฮะอ่ะมาฟังกัน บทวิเคราะห์กันหน่อยครับก็ต้องบอกว่าสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลของเราก็ ก็ถามว่าฟอร์มยังไม่ใช่ฟอร์มตัวจริงนะครับเท่าไหร่นะครับแต่ ก็ชนะมาได้ในในแบบที่เราต้องลุ้นเหนื่อยนะครับ นัดนี้ขอแบบหล่อๆได้ไหมอ่ะสัก สองศูนย์ ก็ได้นะครับผมดูแล้วเกมรุกลิเวอร์พูลนะครับ ก็ยังคงต้องจูนกันอีกเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเกมรับ แข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะนะครับถ้าเป็นชุดนี้เนี่ยผมคิดว่า ล็อบโบฟิมปงเนี่ยทำให้หลังมันเหนียวขึ้นนะครับ แล้วก็ประกอบกับทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดฟอร์มตกไปด้วยนะฮะฟอร์มตกนะฮะ แล้วก็ ต้องมาลุ้นในเรื่องของนักเตะ ที่เป็นตัวหลักนะครับ ว่าจะได้ลงเล่นไหมนะครับแต่สื่อก็บอกว่า ก็เป็นปัญหาเลยนะครับเพราะตัวหลักๆหลายคนเนี่ยก็ไม่พร้อมลงเล่น โดนนักเตะบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักนะครับฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นตรงนี้นะสภาพความพร้อมที่ลิเวอร์พูลมีมากกว่านะครับแล้วเล่นในป้อมปราการแอนฟิลด์นะครับได้เปรียบมากๆเสียงเชียร์นะครับในแอนฟิลด์คือนรกจะกดดัน ตามหมีแอตเลติโกมาดริดตลอด เก้าสิบ นาทีแน่นอนนะครับและผมเชื่อนะครับว่าเกมนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลต้องเน้นเพื่อเอาสามคะแนนก่อนนะครับเพราะน่าจะไปเยือนกาลาตาสลายนะครับถ้าชนะ แมตช์นี้นะครับแล้วก็ไปชนะกาลาตาสลายนะครับแมตช์เยือนอีกก็เข้ารอบแน่นอนแน่นอนนะครับเข้ารอบแน่ๆนะครับฉะนั้นสองเกมนี้ต้องเน้นนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้หงแดงลิเวอร์พูลของเราก็จะเป็นฝ่ายคุมเกมเอาไว้ได้อาศัยความทีเด็ดที่ขาดที่มีมากกว่านะครับบทเอาชนะไปได้ในที่สุดนะครับแม้ว่ามันจะเป็นเกมที่อึดอัดนะครับ เป็นเกมที่อึดอัดแน่นอนแต่ผมมองแล้วลิเวอร์พูลน่าจะปิดบัญชีเอาชนะ แอตเลติโกมาดริดไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับคีย์แมนคนสำคัญผมให้อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับถ้าหากได้ลงเล่นนะครับเราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า นี่คือบทวิเคราะห์นะครับจากแอดมินเม้งเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเรามาเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรที่พวกเรารักไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วหลังเกมเรามาคุยกันชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ เย้เย้เย้